สวัสดีค่ะ มาอัปเดตหน้างานท้าวสมุทรเทวาเทวีณวัดแสนสุขจังหวัดชลบุรีนะคะ ในส่วนของการสร้างพระยานบารมีทั้งเก้านะคะสองฝั่งรวมเป็น สิบแปด พระบารมีนะคะ ก็อันนี้เป็นโบกปูนรอบที่สองนะคะ โบกปูนรอบที่สองสวัสดีค่ะ เมื่อวานองค์นี้ยังไม่ได้โบกปูนรอบที่สองอ่า ซะทีเดียวนะคะ อันนี้ พี่ช่างมาลุยหน้างาน โบกปูน แผ่แบบ แผ่พลังมากเลยแผ่ นะคะ ตอนนี้ก็เจ้าภาพเศียรได้ครบแล้วนะคะ ตอนนี้ขอเป็นส่วนของเจ้าภาพพระวรกาย ถ้าเกิดท่านกางออกมาเนี่ย กางทั้งลำองค์จนถึงปลายหางเนี่ยนะคะ ช่างต้อมบอกว่า เก้า เมตรนะคะ ก็คือ คือเก้าพระเศียรนี่คือเก้าพระองค์นะคะ ดังนั้นวรกายท่านใช้ร่วมกัน วรกายจึงมีความแข็งแรงด้วยพระบุญญาบารมีทั้งเก้านะคะ ทั้งสองฝั่งรวมเป็น สิบแปด พระองค์ ดังนั้นเนี่ยเราจึงให้เป็น เอ่อ เจ้าภาพเป็นคู่นะคะ ทำเป็นคู่เลย ทำทั้งสองฝั่ง ฝั่งขวา ฝั่งขวานะจากทางนี้นะคะ นี่คือขวาเนาะ ขวาคือเวลาที่เราหันหน้าเข้าหาท่าน ฝั่งนี้นะคะ เป็นท่านพระยาบารมีทั้งเก้าที่พระนามขึ้นต้นด้วยเพชรนะคะ ส่วนนั้นฝั่งซ้ายขึ้นต้นด้วยพัดนะคะ นั้นก็มีตั้งแต่ท่านนฤ ท่านเพชรนฤบดินทร์ ท่านเพชรทาวีระ ท่านเพชรวโรดม อย่างเงี้ย ท่านเพชรนฤเบศร อย่างเงี้ยนะคะ ก็เป็นคู่ๆนะคะ ให้ทำเป็น อ่า หนึ่งเพชร แล้วก็หนึ่งพัดนะคะ เราจะได้เป็นเจ้าภาพ อ่า สร้างพระวรกายของพระยานบารมีองค์เพชรภัทระนะคะ เป็นพระนามเสด็จพ่อนะคะ ดังนั้นก็ อ่า มาร่วมสร้างเป็นเจ้าภาพหล่อและติดเกล็ดพระวรกายของพระยานบารมี ทั้งเก้าสองฝั่งก็เป็น สิบแปด พระองค์นะคะ ประจำท้าวสมุทรเทวาเทวี พระยานบารมีคือองค์เทวดานะคะ ผู้แสดงฤทธิ์ด้วยกายพญานาค ผู้ซึ่งออกมาจากการบำเพ็ญสมาบัติ องค์ละไม่ต่ำกว่า สองพันห้าร้อย ปีนะคะ เพื่อออกมาช่วยเสด็จพ่อช่วยเหลือลูกหลานใน ยุควิกฤตนะคะ ยุคภัยต่างๆ ภัยพิบัติ ภัยโรคต่างๆ ภัยโรคระบาด ภัยทางเศรษฐกิจ ภัยจากคน ท่านช่วยเราได้อย่างไรนะคะ เทพเทวดาช่วยเหลือมนุษย์ในรูปแบบของพลังงานนะคะ ใครมีความเชื่อ มีความศรัทธาก็มาร่วมสร้างบุญนี้ด้วยกันนะคะ ติดตามข่าวสารบุญได้ที่เพจอัญมณีเพชรเกล็ดแก้วได้เลยนะคะ ก็ขอให้มาเป็นส่วนหนึ่งของบุญนี้ด้วยกันนะคะ เพราะว่าท่านให้พวกเรามีส่วนร่วมแล้วนะคะ เจ้าภาพก็ย่อมได้มาซึ่งสินทรัพย์นะคะ สร้างพญานาคนี่ไม่มีวันอด สร้างพญานาคนี่ไม่มีวันจนนะคะ มีแต่ความเจริญรุ่งเรืองมั่งคั่งนะคะ นั่นเป็นสัญลักษณ์ของพระองค์ท่านอยู่แล้วนะคะ พญานาคอยู่คู่บุญกับพระศาสนานะคะ ใครมีความเชื่อมากน้อยแค่ไหน ก็ อ่าท่านก็จะสอนต่อยอดนะคะให้เข้าถึงอ่าเส้นทางของศาสนาเรานะคะศาสนาเราจริงๆเน้นสอนเรื่องไปพระนิพพานนะคะแต่ แต่ละคนก็สร้างเหตุมาไม่เท่ากันท่านก็พยายามที่จะ ตบเราเข้าที่เข้าทางนะคะถึงแม้ว่าเราจะมาด้วยศรัทธาในอิทธิฤทธิปาฏิหาริย์ศรัทธาในการกราบไหว้เทพขอพรนะคะแต่ว่าทางเสด็จพ่อองค์เพชรท่านเทวดากายเพชรเองเนี่ยท่านก็มีเมตตานะคะผ่านพี่มินเนาะ ในการที่จะถ่ายทอดหรือว่า เขาเรียกว่าอะไรนะปลุกให้เกิดศรัทธาที่จะให้เห็นภายในวัฏสงสารเพื่อให้คนเราสนใจปฏิบัติธรรมนะคะเราก็ทำได้ที่เท่าที่ทำแต่ท่านก็ต้องช่วยเหลือมนุษย์ด้วยอ่ะในในรูปแบบของพลังงานเพราะว่ามนุษย์ที่ศรัทธาท่านก็มีเยอะแล้วก็มนุษย์ที่อ่ายังไงคะเกี่ยวข้องกับท่านมาก็มีเยอะนะคะมันก็เหมือนคนเราอะนะคะที่ต้องช่วยกันคือเราจะช่วยเหลือแต่คนไปพระนิพพานก็ไม่ใช่เราก็ต้องช่วยช่วยเหลือคนที่ยังไงอะบางทีมันก็แล้วแต่วาระเนาะมีบุญต่อกันมาก็มาช่วยเหลือกันดังนั้นเนี่ยก็ก็เป็นเรื่องปกตินะคะสำหรับการช่วยเหลือของ อ่าเขาเรียกว่าอะไรสรรพชีวิตที่เวียนว่ายตายเกิดในวัฏสงสารนี้นะคะนี่พี่มิ้นก็ขอฝากไว้แต่เพียงเท่านี้ก่อนนะคะมาร่วมบุญนี้กันได้นะคะก็ติดตามรายละเอียดได้ค่ะ ขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ